ยามเย็นริมบึง สายลมพัดแผ่วเบา ดอกหญ้าไหวเอน แสงทองสาดผ่านปลายยอดไม้ สะท้อนผิวน้ำเป็นประกายระยิบระยับ หัวใจผ่อนคลายตามธรรมชาติ เสียงนกบินกลับรัง เสียงแมลงไพรขับกล่อมเบาๆ แม้เพียงครู่ ก็เพียงพอจะเฮลทั้งใจ เพราะธรรมชาติ ไม่เคยทอดทิ้งหัวใจเราเลย ยามเย็นริมบึง ฟ้าเริ่มคลี่คลายตัวเองออกเป็นเฉดสีทองอุ่น ลมเย็นๆพัดเบาๆ พาใบหญ้าไหวเอน ผิวน้ำสะท้อนแสงอาทิตย์สุดท้ายของวันระยิบระยับ เงาสะท้อนเหล่านั้น เหมือนเสียงของความนิ่งเงียบ ที่กำลังพูดกับใจเราเบาๆ เสียงนกบินกลับคอน เหมือนเสียงปลายทางของวัน ต้นไม้ยืนต้นนิ่ง เสียงลมเลื้อยลอดปลายใบ ฉันยืนอยู่ตรงนี้ กับเจ้าอินทรีแดง ปล่อยให้แสงสุดท้ายของวัน ไล้ผ่านผิว ไล้ผ่านใจ ความวุ่นวายของวัน ค่อยๆละลาย และสิ่งที่หลงเหลืออยู่ ก็คือความสงบและความจริงแท้ บางที การยืนเงียบๆอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องพูด ไม่ต้องอธิบาย ก็เหมือนกำลังฟังตัวเองในเวอร์ชั่นที่เบาที่สุด ลมหายใจเข้า คือการรับพลัง ลมหายใจออก คือการปล่อยวาง เราต่างเดินมาไกล แต่เมื่อยืนมองตะวันตกดิน ทุกอย่างกลับเรียบง่าย ไม่มีอดีตให้ถือ ไม่มีอนาคตให้เร่ง มีแค่ตอนนี้ ที่กำลังแสงสีทองสาดอยู่ตรงหน้า ยามเย็น ลมหายใจของธรรมชาติ พัดแผ่วผ่านใจ แสงทองทอดยาวไล้ผิวน้ำ บรรเลงจังหวะแห่งความสงบ ปลายหญ้าเอนอ่อน ลู่ตามลมเหมือนใจที่ปล่อยวาง ทุกย่างยืนคือการกลับมารักตัวเองในห้วงเวลาเงียบงามนี้ สุขที่ไม่ต้องมีคำอธิบาย แค่ได้อยู่กับปัจจุบันก็เพียงพอแล้ว ยามเย็นริมบึง แสงทองสาดผ่านปลายหญ้า สะท้อนผิวน้ำระยิบระยับ ลมโชยแผ่วพัดใจให้เบาสบาย เป็นอีกช่วงเวลาที่ธรรมชาติชวนเราหยุดนิ่ง เพื่อฟังเสียงหัวใจตัวเองเงียบๆ ท่ามกลางความสงบ งดงาม ในแบบที่ไม่มีคำบรรยาย แสงเย็นริมบึง เติมเต็มหัวใจในความเรียบง่ายของชีวิต เมื่อใจสงบ แม้ตะวันจะลับ ก็ยังมีแสงอยู่ในใจเสมอ ใช้ชีวิตบนความเรียบง่าย และไม่ขาดแคลน KIVI LIFE ลมหายใจอิสระ